สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนําโชคนะคะกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วง สรุปว่ารวยค่ะนะคะ ก็ไม่ทราบว่าหลายคนรวยไหมนะคะประมาณนั้นเนาะก็เป็นเลขที่ เอามาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณนั้นก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนค่ะสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่รู้จักอาจารย์ต่ายเนาะอาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมสอนว่าด้วยเกี่ยวกับวิชายิปซีถรหัส7ตัวก็ฐานลายมือโง่เฮงนะคะและวิชาที่ต้องพูดเลยค่ะว่าเป็นวิชาที่อาจารย์ภาคภูมิใจชุก <laughs> นะคะก็คือวิชาดาวนำโชคค่ะเป็นวิชาที่ว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการเอาดวงดาวของวันที่จรมาปะทะมาจะเอกันนะคะแล้วก็รวบรวมเอาศาสตร์หลายๆวิชาเข้ามารวมกันนะคะจนเป็นวิชาที่ ทำให้อาจารย์รู้สึกภาคภูมิใจมากๆเป็นวิชาที่อาจารย์สังเคราะห์วิเคราะห์ขึ้นมาเองนะคะจากประสบการณ์ถึง18 ปีค่ะได้มาเล่มนี้ <laughs> นะคะท่านใดอยากเรียนก็เข้ามาได้เลยนะคะประมาณนั้นเนาะช่วงนี้จัดโปรโมชั่นนะคะค่าเรียนเพียง 15,000 บาทค่ะจากปกติ 25,500 25,000 เนาะก็ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นสำหรับนักเรียนเก่านะคะที่อยากจะกลับมาเรียนซ้ำเพราะว่าเรียนแล้วไม่ได้ใช้มั่งลืมมั่งอะไรมั่งว่าไปเนาะก็คิดค่าเรียนแค่เพียง 10,000 บาทเท่านั้นค่ะสนใจก็เข้ามาเรียนได้นะคะติดต่อที่อาจารย์ต่ายหมายเลขนี้ค่ะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line ค่ะนะจ๊ะ เรามาดูสถิติ กันเนาะนะคะ สถิติไปดูในช่วงของเลขเด็ดตาทิพย์แล้วกันเนอะขอพูดทีเดียวแล้วกันเนาะเพราะว่าพูดเยอะ <laughs> เดี๋ยวเวลาไม่พอนะคะ เลขเด็ดตาทิพย์นะคะปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ปี68เนี่ยคลอดแล้วนะคะแล้วก็ให้ความน่าสะพรึงกลัว นะคะอย่างนั้นเลยเนาะก็บ่งบอกว่างวดนี้เข้าไหมเต็มๆค่ะนะคะพอดีไอตัวต้นฉบับจานหาไม่เจอไปดูตัว สำเนาเอาละกันเนาะนะคะใครมีก็กางขึ้นมาได้อาจารย์ให้เน้นเลข7ค่ะนะคะหวยออก79ค่ะนี่นะคะเต็มๆค่ะและเป็นเลขเน้นด้วยนะคะท่านใดอยากได้แบบนี้อยากแบบนี้ก็เข้ามาเนาะสถิติของปีที่แล้วอะค่ะ ซัดเข้าไป19งวดค่ะน่าสนใจนะคะก็เดี๋ยวไปดูในคลิปของเลขเด็ดตาทิพย์นะคะว่ามีเลขไหนบ้างเข้ามั่งนะคะประมาณนี้เนาะก็ติดต่อที่อาจารย์ต่ายได้เหมือนเดิมค่ะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นวิชายิปซีทรหัส7ตัวก็ฐานในมือโงเฮงโหราศาสตร์ไทยรวมไปจนถึงไพ่ออราเคิลต่างๆรวมไปแล้วก็ วิชาดาวนำโชคด้วยค่ะแล้วก็สูตรหนึ่งเนาะค่าเรียน 2,000 บาทค่ะนะคะ สูตรหนึ่งเนี่ยบางท่านได้สูตรไปแล้วใช้ไม่เป็นนะคะมันมีทริคของมันอยู่นิดหน่อยค่ะซึ่งไม่สามารถบอกได้นะคะดังนั้นใครอยากเรียนก็เข้ามาเรียนแล้วกันเนาะนะคะแต่บอกได้เลยว่าเข้าทุกงวดค่ะนะคะยืนยันฟันธงการันตีถ้าไม่เบิ้ลหางนะคะแต่ถ้าเป็นสูตร2เข้าทุกงวดค่ะไม่หวั่นแม้วันมามากจะเบิ้ลจะหามจะต้องเอาอยู่ไม่ว่าจะ เพียงแค่คุณรู้เพียง1ตัวเท่านั้นนะคะเอาเรามาดูผลงานกันดีกว่าเนาะในส่วนของเลขดับบนนะคะงวดนี้ออก79สแกนดูกันค่ะว่า79มาหรือไม่ตุ๊ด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 นั่นบ่งบอกเลยค่ะเลขดับของเราเอาอยู่เอาอยู่อีกแล้วนะ นะคะ ต่อไปค่ะ เลขดับล่างค่ะนะคะเลขดับล่างเนอะงวดนี้ออก23ค่ะสแกนดูกันเนอะตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นั่นดับของเราก็ยังเอาอยู่เหมือนเดิมค่ะนะจ๊ะ นะคะดับล่างเนอะ ต่อไปค่ะ วันนี้ออกอะไรก็ตามคลิปไปเลยนะคะว่าอยากดูคลิปอะไรเนาะสำหรับเลขพุ่มเพชรค่ะนะคะงวดนี้ค่ะออกอาจารย์บอกว่า6กับ9ตัวแก้ว <laughs> ตัวแก้ว พันกันอยู่นั่นแหละตัวเดียวกันนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะก็7 9ตรงๆอย่างนี้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ เลขเดตาทิพย์เดี๋ยวก่อนนะคะเอา อันเลขเดตาทิพย์ก็ได้ นะคะเลขเดตาทิพย์เนาะงวดนี้นะคะอาจารย์พูดเสมอนะคะ6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ7อะไร7 9นี่เต็มเต็มนะคะข้างล่าง2 3เต็มเต็มนะคะแล้วก็3ตัว3ตัวบน7 7 9 2ตัวล่าง2 3 3ตัวล่างนะคะ9 6 1นะคะ3ตัวล่างชุดหนึ่งค่ะ6 6 9 9นะคะอีกตัวหนึ่งค่ะ4 4 4 4 8อีกตัวหนึ่งค่ะ4 7 7นะคะ อย่างนี้เลยเนาะ ต่อไปค่ะ เลขสูตรหนึ่งนะคะหลายท่านก็สอบถามมาเยอะนะคะก็ต้องพูดทุกรอบเพราะว่าคนใหม่เข้ามาเยอะ <laughs> คนเก่าเข้ามาแล้วไปก็เยอะ <laughs> นะคะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไรสูตรหนึ่งเบิ้ลหาไม่นับค่ะเพราะว่าอะไรเอาไม่อยู่ไงล่ะ <laughs> นะคะประมาณนั้นแต่ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามบอกได้เลยเข้าทุกงวดนะคะนะประมาณนั้นแล้วก็มันมีทริคในการเล่นในการจับตัวมันอยู่ด้วยนะคะประมาณนั้นแล้วก็ ในสูตร2นะคะจะเป็นสูตร2เนี่ยต่างกับสูตร1ก็คือไม่หวั่นแม้วันมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะต่อเอาอยู่นะคะซึ่งหมายความว่างวดนี้อาจารย์ให้เด่น7ไปดูที่ล็อก7ค่ะ7อะไร7 7 9อย่างนี้เลยล่ะคะอาจารย์จริงค่ะใครมีก็งัดสูตรขึ้นมาดูละกันเนาะนะคะ ต่อไปค่ะ ทักษาพารวยนะคะไม่เคยพาใครจนนี่นะคะ สีเขียวเป็นสีของธกสนะ ออก33ค่ะนะคะ33บนและ5005ล่างและรัฐบาลค่ะ79นะคะและหวยลาวค่ะ29เอ้ย29ชี้เกิน 29ค่ะนะในงวดนั้นนะในงวดของวันที่16นะประมาณนั้นเนาะเราไปสังเกตดูได้เลขไม่ค่อยผ่านห่างจากตรงนี้อาจารย์ก็จดอยู่นะคะ ประมาณนั้น งวดนี้ออกอะไรก็ตามคลิปไปเลยนะคะส่วนสำหรับ ราศีไหนจะถูกหวยงวดที่แล้วออก79ในราศีสิงห์ค่ะไม่เชื่อถอยคลิปไปดูได้นะคะประมาณนั้นเนาะแล้วก็รอบนี้ค่ะเป็นช่วงของสรุปว่ารวยนะคะ งวดของวันที่17มกราคมอย่าลืมนะคะ7ถ้าเห็น7เอ๊ะเห็น6ก็ให้กลับเป็น9ด้วยก็คือ9779นั่นเองนะคะนะประมาณนี้เนาะรอบนี้ล่ะอาจารย์อ่ะเรามาดูกันค่ะรอบของงวดนี้คือวันที่1กุมภาพันธ์นะคะอาจารย์ให้80 83 39 03 37 82 40 41 42 49 05แล้วก็87ค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะ1 2 3 capture 1 2 3 capture 1 2 3 capture โอเคค่ะขออนุญาตวางละนะคะเพื่อความรวดเร็วทันใจ อ่ะโอเคค่ะนะคะก็ตรุษจีนแล้วเนาะเห็นอาจารย์ใส่กี่เพ้าก็รู้ละตรุษจีนเดี๋ยวสงกรานต์ก็อีกชุดหนึ่ง <laughs> นะคะก็ ซินเจียอยู่อีค่ะซินนี้หัวใช้อังเปาตัวตัวใกล้นะคะอังเปาก็คือซองแดงนะคะ เดี๋ยวจะได้ซองแดงตัวตัวใกล้เหมือนใหญ่ๆนั่นเองนะคะแล้วก็ขอให้เพลงอังเพลงอังก็คือรวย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 นะคะโชคดีโชคดีรวยรวยค่ะแล้วก็ที่สำคัญค่ะก็ขอให้มีโชคลาภกับอาจารย์ต่ายทุกครั้งครั้งที่มาเข้ามาแวะชมค่ะนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญค่ะช่วงนี้มีโรคภัยไข้เจ็บหลายอย่างเข้ามานะคะไม่ว่าจะเป็นโรคเก่าอะค่ะโรคอะไรนะ อหิวาตกโรคหรือโรคหานั่นแหละค่ะนะคะกลับเข้ามาหาใหม่แล้วก็โรค ฝุ่นนะคะฝุ่น PM เนอะให้ระวังมากๆโควิดยังไม่ไปนะจ๊ะยังเยอะนะคะแต่ก็เบาลงนะคะประมาณนั้นก็ดูแลสุขภาพอนามัยให้มากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงค่ะนะคะอายุยืนยาวหมื่นหมื่นปี <laughs> แหมเป็นทำเป็นฮ่องเต้เชียวนะคะโอเคค่ะก็ใช้เวลาเยอะแล้วนะคะท่านใดอยากจะติดต่ออาจารย์ต่ายก็สามารถติดต่อที่หมายเลขนี้ได้เลยนะคะ 0815915987 0815915987 เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line นะคะ อย่าเพิ่งโกรธกันนะเพราะอะไรท่านบ่นท้อมาอยู่ว่าอาจารย์เมื่อไหร่จะออกคลิปนะคะพอดีว่าช่วงนี้งานยุ่ง <laughs> งานหลายด้านนะคะก็ทำนู่นทำนี่นี่ก็เพิ่งเสร็จจากงานที่ศรีนครินทร์มาก็เลยยุ่งๆนิดนึงนะคะก็เลิกก็เลยตั้งใจว่าจะอัดตั้งแต่แรกแล้วแต่ว่าเวลามีน้อย <laughs> ก็ขออภัยด้วยละกันค่ะนะจ๊ะขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆค่ะนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะปีใหม่ของคนจีนก็ขอให้มีแต่สิ่งลี้ฮอฮอ อังเปาอังเปาตัวตัวไกด์นะคะมันขยันทำบุญให้มากๆนะคะจะได้มีโชคร่วมกันค่ะวันนี้อาจารย์อาจจะต้องสวีดัสสวัสดีสำหรับวันนี้ค่ะให้ทุกคนอ๋ออย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามที่มีระฆัง2ขีดกลิ้งกลิ้งกลิ้งเพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนว่าอาจารย์มาแล้วนะนะคะโอเควันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย